เนี่ยหญิงก็เกิดปัญหาขึ้นนะคะในชีวิตครอบครัวนะคะ ชีวิตครอบครัวก็ตกต่ำมาก หญิงก็ต้องรับผิดชอบภาระเองทั้งหมดเลยนะคะ ในเรื่องลูกเพราะว่าตอนนั้นกำลังตั้งครรภ์อยู่พอดีดูด้วยเงินเริ่มต้นที่ สามพัน บาท บางอย่างก็ทำแล้วนะคะ ก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรนะคะนู่นทำนี้อันไหนที่คิดว่าทำแล้วดีนะคะ หญิงก็ลองทำมาหมดเลย แล้ววันหนึ่งนะคะก็สินค้าของหญิงเนี่ยก็เกิดเป็นสินค้าที่ขายดีมาก ช่วงนั้นเนี่ยรายได้เนี่ยจะอยู่ที่วันละประมาณแสนถึงสองแสนเลย ฉันอยู่ที่บ้าน ฉันเลี้ยงลูก ฉันขายออนไลน์ แต่ว่ามีออเดอร์มาเยอะมาก แล้วก็เงินเข้าเยอะมากเลยนะ เจ็ดวันเนี่ยสินค้าของหญิงเนี่ยก็ออกสู่ตลาดนะคะ เราทำคนเดียว แล้วก็สามารถสร้างรายได้ทางครอบครัวได้เลย จนทำให้หญิงเนี่ยมีประสบการณ์มีความรู้นะคะ หลังจากนั้นหญิงก็เลยเริ่มคิดว่าหญิงจะเริ่มทำบริษัทขึ้นมาบริษัทหนึ่งค่ะ เป็นบริษัทที่รับผลิตทำการตลาดสร้างแบรนด์ด้วย ก็คือให้คำปรึกษาลูกค้า โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ ในเรื่องค่าปรึกษานะคะ ลูกค้ามาอาจจะไม่ต้องมีความรู้อะไรมากเลย แค่มีความตั้งใจจริงนะคะ เราก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำแล้วก็เริ่มต้นนะคะสำเร็จไปด้วยกันสามารถเปลี่ยนชีวิตได้ด้วยจุดเริ่มต้นเล็กๆอย่างนั้น คุณก็สามารถเปลี่ยนได้